คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำยามเย็นโดยพี่กุ้งของเรานะครับ เมื่อสักครู่มาไม่ทันเจ้าเดียวสั่งไป6ยำแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีจ้า <laughs> เป็นดาราหน้ากล้อง อันนี้ยำปูม้ากุ้งสด100จ้า
ยำปูม้านะครับ
มีอะไรบ้าง
จ้ะเดี๋ยวมาเอาเนาะ
มีกั้งไหมวันเนี้ย
มีเนาะ
เอาแบบว่าพิเศษไปเลยเนาะ
เอากั้งด้วยเหรอ
เอากั้งด้วยไหม
จะไปรู้เลย
พ่อกินหรือเปล่าล่ะ เออไม่พูดแล้วบอกจะไปรู้หรอก
เอากั้งด้วยเหรอหนูเหรอแช่ไปเลยเหรอ
แช่ไปเลย อารมณ์แบบถามให้คือเราจะได้รู้ว่าเราควรจะซื้อเยอะแค่ไหนไม่แย่งไม่หมดไม่พอใจ จะไม่รู้ว่าเราพอมาถึงแย่งเรากินหมด
<laughs> เดี๋ยวนะ
ขายเปล่าไม่มี
กะไม่มี ไข่ไม่มีเป็นบางวัน
ไข่ไม่มีเป็นบางวัน
ไหนแล้ว
เขามีแต่พูดว่าไข่มีเป็นบางวัน
<laughs> ไข่มีเป็นบางวัน <laughs> ไข่มีเป็นบางวัน เดี๋ยวเลอะเหม็นเดี๋ยวเจ๊ตัดให้
มีไหมก็หาไข่ไม่เจอ
ไม่มีหนูตัดเจ๊หาเจ๊นี่มาแล้ว ตัดมาแล้วไม่มี
วันนี้มีกั้งนะครับ
ตัวนี้มีหน่อยๆ
เฮ้ยนี่ก็มี เนี่ยหัวโขก อยากไปแล้ว
เนื้อแน่นมาก
หนูเอาเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่เอาหมดเลย
เนี่ยมันมีหน่อยๆเนี่ยเห็นไหม
พี่หญิงบอกว่าพี่หญิงจะเอาที่ตรงไหนไป ออกมาก็ไปทะเลโดยเฉพาะหน่อย น้อง พี่หญิงก็ใช้จ่ายนะของน้อง นั้นของน้อง จะไปซื้อพวกแล้วก็บอก พี่ก็บอก
อันนี้น้องเขากินแบบแช่น้ำปลานะพี่
ใช่
ทำแช่น้ำปลานะครับ
กุ้งกับ กั้ง กุ้งกับกั้ง
เท่าไหร่จ๊ะ
120เนาะ
ได้จ้ะ120จ้ะ120เสียงดังเข้ากล้องเขาบอก
เสียงดังเสียงดังเข้ากล้องเสียงดังเข้ากล้อง อันนี้เขาจะกินแปลกมากเลยนะพี่ เขาจะกินแช่น้ำปลาใส่หอมใส่มะเขือเทศ <laughs> น้องกินแบบนี้
เรียกว่ากินรสสัมผัสของกั้งแท้ๆ
อะไรเหรอ ไทยอะไรชอบ
<laughs> น้องก็ชอบกินแบบนี้ หนูเอาไอ้นี่ด้วยไหม เอาไปด้วยด้วยไหม
ฮะ
เอานี่ด้วยไหม
เอาหมดเลยจ้ะ
แป๊บนึงเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาเอาใช่ไหม แป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงเดี๋ยวคิวต่อไปลูกจ้ะจ้ะ
7 วัน
ถามว่าไข่จริงแล้วที่
เธอทำไมกล่องใช่เราก็คิดไว้อยู่แล้วว่าถ้ากล่องเนี้ยดีเราคน ไปตรงกลาง
มันมีไข่อ่อนๆจ้ะ
ไข่ทอด
มันมีไข่แก่ ถ้าไข่แก่โลละ200นะหายาก
แล้วนมฟรีค่ะ
ไข่แก่ ไข่ ไข่แก่ไม่ค่อยชอบหรอก
แค่นมตัด
<laughs>
อ้าวเหรอเรานึกว่าครั้งนั้นไม่เอานึกว่า6 3เออ
ขึ้นรถเด็ด แรก
รสเผ็ดเผ็ดมาก
เมื่อวานกินแกงน้ำตาลไหล เมื่อวานอะ
เผ็ดนะ พริกเม็ดใหญ่ เป็นบางวันหนู อันนี้ก็พริกเม็ดใหญ่นะ หนูค่อยๆใส่จะใส่หมด
ก็ใส่หมดจ้ะ
<laughs> 120อ่ะนะ เอา120พอ จ้า
งั้นค่ะไปซื้อข้าวต่อมาแล้วค่ะ
จ้า แล้วก็ยำทะเล
อันนี้ยำอะไรนะครับ
อันนี้ยำทะเลจ้ะ
ยำทะเล
เอ้ยเดินหา
พี่สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
<laughs> เดินหาหนูเหรอ
ใช่จอดรถนู่นไง
เดินอย่างไกลเลยใช่ไหม
มันไม่มีที่ไงตรงเนี้ยก็เลยมานี่
กินอะไรอะพี่ปูม้าเหรอ นี่ยำทะเล
ไม่ได้รับคนละครึ่งใช่ไหม
ได้แล้วหนู
เส้นเนาะ
ได้แล้วครับ
จ้า
ยำปูม้ากับยำวุ้นเส้น
จ้า
เส้นรวม
เท่าไหร่ครับ
80 บาทจ้า เป็นเส้นรวมเผ็ดรสจัดใช่ไหมพี่ไม่จัดมาก
ไม่จัดมาก
ไม่
ไม่เผ็ดแต่รสจัดหน่อย รสจัดแต่ไม่เผ็ด
ไม่ โอเค อ่ะหนูอ่ะจ้ะ
ยำหอยแครง
หอยแครงเป็นแบบนี้นะพี่
มีแต่หอยแครงอันเดียวไม่ได้มีหอย
ยำใส่ตะไคร้
รวมใส่กันนั่นเหรอ
ใส่
วุ้นเส้นรวมมิตร
ไข่เยี่ยวม้า
ถ้าใส่ยำรุนเส้นมันจะไม่อร่อยแต่ถ้ายำใส่หอยแครงใส่ตะไคร้มันจะอร่อย
เหรอ
ใช่
ใส่ไข่เยี่ยวม้า
ในไหน
รวมใส่ไข่เยี่ยวม้า
โอเค
รวมกัน
ไม่ได้มานานแล้ว
ไม่เจอกันนานมาก
ใช่
ตั้งแต่โควิดไหมพี่
ใช่ใช่
แต่โควิด
ซื้อยำที่ไหนมาก็ไม่ถูกใจ
<laughs> ไม่ถูกใจ ปิด โดนวางยาเสน่ห์
เออสงสัยวางยาแน่ๆ
<laughs>
โอ้ โหเขาสดมาก
หน้าร้อนนี่แบบโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ แช่น้ำแข็งนี่แบบต้องแช่ดีๆอ่ะ
ใช่
อืม มาหนึ่ง
ขี่รถเลี้ยวมาไม่ดูนะว่ายำยามเย็นมาปุ๊บ ดูป้ายกันนะ
เดี๋ยวเข้าร้านผิดใช่ไหม ไม่ผิดหรอกพี่แม่ค้าตัวเล็กๆก็มีอยู่คนเดียวเนี่ย
ดูชื่อร้านเนี่ย
ช่วงโควิดหนูก็หยุดไป20 วันเหมือนกันจ้ะ
จริงไหม เออ
หยุดช่วงแรกๆอะจ้ะ20 วัน ปูม้าแล้วก็หอยแครงหนึ่ง ใช่ไหมหนูหอยแครงเอาไหม
หอยแครงใส่อะไรเนี่ย
ใส่ไข่เยี่ยวมา
หอยแครงใส่ไข่เยี่ยวม้า
ไม่ต้องเผ็ดมาก แต่รสจัดใช่ไหม วันนี้พริกเผ็ดมากเลยนะเนี่ย
ถ่ายแล้วรบกวนเขานะ
ลูกค้าหนูลูกค้าประจำหนู <laughs> มากี่คนจ๊ะ
หืม
3 คน
อะไรมีช้อนมาด้วย
อ๋อมีช้อนมาด้วย เตรียมพร้อมเลย แล้วก็ หอยแครง
ลายไหลอ่ะ
<laughs>
ไปกินนาน
ต้องลองชิมดูว่ายังเหมือนเดิมหรือเปล่า อร่อยเหมือนเดิม ขายแต่หอยแครงแบบนี้ เดี๋ยวนะ แต่ใครไม่แช่เย็นมันก็ไม่อร่อย มันต้องกรอบ
กรอบไหม
ใช่จ้ะ มันเหนียว มันไม่กรอบ มันต้องแช่เย็น
แค่เสียงซอยตะไคร้ก็รู้ว่ากรอบแล้วครับ
อ่า
เนี่ยถ้าหนูใส่ถุงมือนะพี่ ถุงมือหนูขาดอะ เพราะว่ามันต้องยันไอเนี่ย ยันมีดอะ หนูวันหยิบไข่ให้แม่ค้าหน่อยลูก ไข่เยี่ยวม้าลูก แม่ค้ามือสั้นนะ เวลาใครกินไข่เยี่ยวม้านี่แม่ค้าไอ้นี่ตลอดอะ ใช้ตลอด เนี่ยเวลานั่นก็ปอกแบบเนี้ยพี่ เวลาเคาะเสร็จแล้วก็บีบบีบเงี้ย แล้วก็ลอกออก
ง่ายมากนะครับ
บีบให้มันร้าวทั้งลูกก่อน แล้ว ก็ลอกออก
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือทำให้สุกก่อนเนาะให้ผ่านความร้อน
ใช่ แต่นึ่งอะนึ่งหนูลืมบอกไปต้องนึ่งไฟเบาๆนะ เดี๋ยวมันระเบิดนะ นึ่งไฟแรงมันไข่ระเบิดใช้ไม่ได้ แตก
เราต้องลองดูก่อนเนาะจะได้คุมไฟถูก
ถ้านึ่งนานไปไข่แดงก็จะแข็งไปอีก
สองจานเท่าไหร่
ลูกค้ามากัน
สองจาน
เรื่อยๆแล้วครับ
อันนี้70อันนู้น80 150จ้ะ วุ้นเส้นไม่เอาแล้วเนาะพี่เนาะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวปิวพี่ ขอบคุณนะคะ
พี่เรายำอะไร พี่เอายำอะไร เส้นมาม่า
อันนี้ยำหอยแครงเดี๋ยวนะเดี๋ยวข้าถ่ายก่อน <laughs> อันนี้
พี่เอาอะไร กินกับลูกนะ
ไม่พริกใช่ไหม
อันนี้ไม่ใส่พริกล้างกันล้างนี่เลย
ของเขากินอะไรอ่ะ
พี่เอาอะไรมาม่า มาม่าใส่ทุกอย่างเหรอ
กุ้งนิดเดียว
ได้ เออก็เอาใส่หมูใส่ ของถามป๊าดิ
ไม่เอาหม้อ
ก็ไม่ใส่อันนี้ของแม่
หอยแครงกับกุ้ง
ผมไม่เอาหม้อ
สองอย่างอะเนาะ
จ้า
แล้วก็กระเฉด
จ้า
ผมไม่เอาหม้อพี่ไหน
เผ็ดเผ็ด
จ้า ไม่ถามป๊าดิว่าเอามาม่าใส่อะไร
พี่บามเอามาม่าใส่อะไร
หมูยอไหม
ฮะใส่ อะไรก็ใส่เลยใส่อะไรก็ใส่เลย
เอา
อันนี้ยำวุ้นเส้น ใส่หอยแครงใส่กุ้งเผ็ดเผ็ดพี่ ขาประจำ
สีสันน้ำยำนี่ แซ่บแสบซวงแน่นอนนะครับ
ลูกค้าประจำกินเผ็ดมาก หนูของน้องเอามาม่าใส่อะไรอ่ะ
ภายในตู้ของพี่กุ้งก็จะจัดเรียงไว้แบบนี้นะครับ ส่วนของสดก็จะแยกไว้นะครับ
หมูยอ
ปลาไหนค่ะ
โอเค กินเค็ม
กินเค็ม
หายไปตั้งนานยังไม่เลิกกินเค็มอีกอะ เอามาม่าใส่อะไรนะหมูยอ
แต่พวกหมูยอพวกหมูสับ
โอเค
กุ้งให้แกหน่อย
โอเคไม่ใส่พริกอย่างเดียว อันนี้ไม่กินพริก
ยำเส้นแก้วอ่ะ
ใส่อะไรอะ
ใส่พริกนิดนึง ใส่ทุกอย่างเลยก็ได้
โอเค ใส่พริกนิดนึงนะ นิดเดียวอ่ะ อันนี้ยำเด็กอะ ไม่ใส่พริก นี่ก็ลูกค้าประจำนะกินตั้งแต่ยังไม่มีสะพาน แล้วก็ยำเส้นแก้วนิดเดียว
ชมกับยำสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้
นี่เขาก็ไม่กินเผ็ด พริกเผ็ดมากวันนี้ ใส่กระเฉดไหม พี่แก้วรวมมิตรไม่เผ็ดจ้ะเผ็ดน้อย เมื่อก่อนไม่กินพริกเลยนี่ใส่หน่อยนึง
สีสันก็จะจืดชืดนิดนึงนะครับ แต่รสชาตินี้ก็เหมือนปกติเนาะ
ก็ปรุงเพิ่มมาพี่เปรี้ยวหวาน
ครับ
เขาเป็นโรคกระเพาะเขากินเผ็ดไม่ได้ สีมันก็จะจืดมาก
ก็ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ เป็นร้านที่ ขายดิบขายดีอยู่แล้วแล้วเผอิญผมมาเจอนะครับ ผ่านประมาณ 2-3 รอบเห็นจะได้นะ พออีกรอบหนึ่งแวะมาเลยครับ มาขอถ่าย พี่กุ้งนึกว่าเป็นลูกค้าเนาะก็ หลังจากนั้นก็เสร็จโจรครับ
แม่ค้าก็แบบว่าเรียกหมดอะใครผ่านหน้าร้านก็ถามก่อน <laughs> อ้าว
นะครับ
เผ็ดน้อย
สั่งยำแล้วก็มานั่งทานชิลๆอยู่แบบนี้เนาะ
ต้องเปิดนี่ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ เข้ามาชมแล้วก็ แวะมาหลายๆคนมีลูกค้าแวะมาหลายๆคนแล้วก็ฝากด้วยสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมา ไม่กินไม่ว่าชายทะเลมีของกินเยอะค่ะมาเที่ยวได้วิวสวยนะคะขอบคุณค่ะ